ล้างมันล้างเสาไฟขาดไงไอ้เสาไฟขาดไง
ใช่ ไฟช็อต
เออ
แล้วเนี่ยมันอาจจะเห็นภาพรถคันนั้นไม่ชัดนะกระบะอ่ะสุดท้ายกระบะยุบเลยนะ
โอ้
คุณผู้ชมการที่เกิดขึ้นกล้องหน้ารถระทึกมากค่ะบันทึกเหตุการณ์นี้ได้สังกะสีมันมาก่อนไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแท่งคอนกรีตขนาดใหญ่เลยร่วงลงมานี่ภาพช้าละโอ้โห ตึกทับกระบะแบบนี้ ก็ตกลงมาบนถนนใช่มุมนี้
มุมหนึ่ง จากฝั่งตรงข้าม
มุมนี้เนี่ยชาวบ้านถ่ายไว้เป็นจังหวะนั้นเลยอ่ะคือเห็นตอนที่แท่งคอนกรีตมันร่วงลงมาแล้วมันมีไฟช็อตรถคนงาน
อืม
กำลังรื้อถอนในอาคารสีเฟื่องฟุ้งที่ว่านั่นแหละค่ะ
กระบะฉีกเลยเว้ย